วันนี้เราก็สวัสดีค่ะเราอยู่ในครัวครอบครัวกันนะคะ
อยากถ่ายมัน
วันนี้เราจะทำอะไรนะคะ เลี้ยงพระ
หนูเดินไปเลย
เพลนะคะ กับแม่นกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
มันหน่วงนั่นแหละหน่วงแล้วยันลงขา
จะยำนะคะ เอฟ ซี นะคะ จะยำมะม่วงใส่อะไร อันนี้ก็ยังไม่รู้นะคะ
อ๋อถ่ายคลิปแล้วคุณลูก
นี่นะคะ ตอนนี้ก็ทำมะม่วงอยู่
ใจเย็นเยอะ
อืม อันนี้แม่นกจะยำมะม่วงใส่อะไรเนาะยัง
ใส่หมูค่ะลาบหมูใส่มะม่วงค่ะ
อ๋อลาบหมูใส่มะม่วงสูตร
จ้าสูตรของแม่นกเองค่ะ
สูตรสูตรแม่นกเหรอคะอ๋อ
และจะบอกว่าไม่ต้องใช้มะนาวนิดหน่อยนะคะสวัสดีค่ะยังไม่ได้แต่งหน้า
นะคะ สวัสดีค่ะ ไม่แต่งก็สวย คนสวย
เฮ้ยหูจักย้อนอ่ะ
คนสวยทำอะไรก็สวยเห็นไหม
อือฮะตำ
ดูคนแก่สิหนึ่งคนสวยอยู่นู่น
ขูดสั้นๆอย่าให้ยาวมาก
คนสวย ไม่ยาวค่ะไม่
ต้องตีสั้นๆ
จะอันนี้กับ
ไปไปดูตังในกระเป๋าที่แดงเมื่อวานนี้ที่นอนมาเอาให้น้ำแข็งก็เอากระสอบนึงเนี่ย เอากระสอบนึง สอบนึงพอไหมล่ะ
ทำอะไรหนึ่ง
ถ่ายคลิปถ่ายรูป เอาสองสอบก็ได้ พับปก
ทำปกอะไรอ่ะ คลิปยังไม่ได้ถ่ายเลยทำปกละ
พอไหมคะ
ยังจะไร
คลิปยังไม่ได้ถ่ายเลย
จ้า
ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยแต่ทำปกละ หนึ่งฤทัยก็มาช่วยนะคะหนึ่งฤทัยก็มานะคะ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ หนึ่งฤทัยคนขยันนะคะ ยายไม่ขยันเหมือนหนึ่งเด้อ
ยายรู้ตัวว่ายายขี้เกียจ
ใช่ ยอมเลย ยายไม่ขยันนะคะ ยายทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นค่ะ ไม่ฝืนตัวเอง อันนี้ไม่เสแสร้งพูดจากใจจริง
ยายหมอนถูกใจอ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ได้เสแสร้งนะคะ ไม่ได้เสแสร้งพูดจากใจจริง หนึ่งฤทัยรู้ดี นี่นะคะ เอฟ ซี หนึ่งฤทัยกำลังจะลงมือนะคะ จะทำอะไรก็ยังไม่รู้กันนะคะ คุณจะทำอะไรนะไก่
จะหั่นตับไก่ผัดดอกหอม
ใส่อะไร ดอกหอมเนาะ
นะจ๊ะ
อันนี้ก็ ยำจะทำลาบหมู
ลาบ
สูตรแม่นกใส่มะม่วงไม่ต้องใส่มะนาวนะคะ
ได้
ชิ้นใหญ่ไปไหมคะคุณ
ไม่มันหด
ระวัง
เหรอ
ตับมันหด
อ๋อ
ตับมันจะหดไง
ออกไปข้างนอก
เอาเอาวางไว้นู่นเลยเหรอกล้อง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดไลฟ์สด อย่าอย่าโดนอย่าโดนลูกชายนะ
ไปเลย
ลูกชายเขาห่วง
เออ
ลูกชายสุดหล่อ
ลูกชายสุดหล่อ
สุดหล่อ เอาผ่านบ่โอ้โอ้โอ้เดียวก็ได้อะ
แม่เอากี่ลูกนี่
เอาหมดนั่นแหละ
เหรอโอ้
เออ
โอ้สุดยอดนะคะ
เอาหมดนั่นแหละ
ไม่ต้องยาวสั้นๆ
สั้นๆแล้วทีนี้ใช้แทนมะนาวไงนี่เขาเรียกลาบหมูใส่มะไอ้นี่
อ๋อ
เออใส่มะนาวให้มันหอมนิดหน่อย
สูตร ภูไทยบอกเขาเรียก
สูตรไทยไง
สูตรโคราช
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 จะได้ไปทำกินมั่งนะคะ เอฟ ซี
อ่าเดี๋ยวจะบอกว่าอร่อย
เหรอคะ
มันจะทำแบบดั้งเดิมไม่ได้ ทีนี้ก็ใช้เตาแรงนะกระทะมีเนี่ย
จ้ะ
เออเตาฟู่
เดี๋ยวผัดแป๊บเดียวจวด
ไม่ ไม่เป็นไรไอ้คิดออกให้แล้วน่ะ เออเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ใจอื่นระวังไว้เอาโทรศัพท์เข้าไป โอ้ยยังยืนมาช้า เสียใจน้ำเด้อ
โอ้ยไม่ต้องห่วงเขาหรอกแม่
ไม่ลูกค้าเก่า
เขา เขามีหลายเจ้าอยู่
เออ
เดี๋ยวก็ไปเอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำมาลมมันไอ้น้ำขวดมาแช่เข้า น้ำโหล
เขาวิ่งแป๊บเดียวเขาก็ได้แล้ว
ทำหั่นตัดผัดเอ้ยตับผัดเราจะหั่นเล็กไม่ได้เพราะตับมันหด มันจะไม่สวย
ได้ไหมเลยเสือ
อันอันนี้ต้มอันนี้ต้มแบ่งไว้ต้มด้วยใช่ไหมแม่ ตับไก่อ่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ
โอ้โห
ใครสวยกว่ากัน เอฟ ซี
สู้ยายหมอนไม่ได้ค่ะ ยายหมอนสวยตลอดกาล
ขนาดทำกับข้าวนะเนี่ยถ้าไม่ทำกับข้าวจะขนาดไหนเนี่ย
เออขนาดหน้ายังไม่แต่งนะเนี่ยว่าเงี้ย
ได้ยัง
เออหน้ายังไม่เสร็จเลยนะนี่
โอเคอาทิตย์อ่ะ
ตาเตอยังไม่มีอะไรเลย
ตังค่าน้ำแข็ง
สวยมาจากข้างใน ไม่ได้สวยภายนอก ใช่ไหม
สวยจากข้างในข้างนอกไม่เกี่ยว
ข้างนอกไม่เกี่ยวนะคะ
คนละห้าพันห้าพัน
สวยมาจากข้างในค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลต้องเข้าใจยายด้วยนะคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนอ๋อหนูนิดมานะคะอุ้ยสาวๆนะคะวันนี้เราเตรียม ดูยายสมรนะคะวันนี้ยาย วันนี้เราอาศัยพึ่งพายายสมรทำได้ทุกเรื่อง
ไม่ได้หรอกค่ะ ใครว่าเราบ้าก็ช่างเขา คนอื่นอย่าบ้าตามยายก็พอแล้วค่ะ
เราบ้าแต่ว่าไม่โง่ใช่ไหม
อย่ามาว่ายายนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปทำมาหากินอีก เดี๋ยวเขาจะไปต่อยอดได้อีก ทุกวันนี้ทำอะไรนิดหน่อยเขาไปต่อยอดได้นะ คนข้างนอก
กกอกที่ก็มาไหมหนึ่ง
ฮะ
กกอกแม่ผู้ใหญ่มาไหม
ไม่ได้มาแม่
ไม่ได้บอก
อ๋อแกขาย
โทรไปแล้วเมื่อเช้าค่ะ
ขายของใช่ไหม
แกอ่าติดธุระ
อืม
โทรคุยแล้วค่ะ
แต่สาวปานนี่คงจะมาเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันเด้อสาวปาน
เพราะพระเอกมาไง อุ๊ย สาวปานมาเด้อลูกเด้อ
อันนี้ไม่ ไม่รู้ใครจะไปรับเขาเหรอ
เผื่อไอ้พวกไอ้เบนซ์ไง
อ๋ออันนั้นไม่รู้เด้อทางนั้น
เขาห่วงขายของเขา มันสุกไหมละหนึ่งไม่ต้องให้มันสุกเยอะมันจะแข็ง อยากไปช่วยหั่นแล้วเกิน
ไม่ต้องแม่ แม่
ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ยังไม่สุก
จะเอาไปลวกอีกหน่อย
มันมีกระมังไอ้สวยๆน่ะที่สำหรับทำกับข้าวน่ะที่มาคนน่ะไอ้ที่มันจะเป็นเหล็ก
ไอ้นั่นน่ะล้างให้แล้วนะคะนั่น
มีมีถุงไหมล่ะถุงน้ำแข็งไหมนะแอล ฮะ
อันนี้นะคะคือ จะทำราบหมูนะคะใส่มะม่วงนะคะสูตรแม่นกค่ะ
มะม่วง
ถ้ามันอร่อยยายจะไปทำตามนะคะ
เอายังไม่เคยเห็นจักเทียบ่
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ
เอากระดัดแปลงเอาตัว
โตจน โตจนป่านนี้จะจะตายจากกันแล้วยังเพิ่งรู้ว่า
โอ้ยยายหมอนเป็นคนสุรินทร์ได้ยังไงไม่รู้จัก
ยำมะม่วง
เขาเรียก
ลาบ
ไม่เคย
ลาบมะม่วง
เขาเออแล้วก็หั่นพริกด้วยหั่นพริกเล็กด้วยใส่ไปแล้วก็หั่นพริกอันนี้ด้วย
ไม่เคยค่ะคนอีสานก็จริงก็ไม่ไม่เคย ครั้งแรกนะคะนี่ ก็อาจจะได้สูตรนี้ไปทำกินนะคะ
ได้เยอะไหมลูกมันคือจิพอแท้
ท่านบนอกลับไปท่านบนอ
อะไรอะแม่
มันได้ซ้ำนั่นบ่บ่มีบ่
เก็บอะไรเหรอ
ฮะเสือ
แต่กะเพรางามมากเลยนะ
เมนูอะไรเนี่ย
ให้ไปดูอะไร
ไก่ใส่ฟักโอ้น่ากินมาก
เออเสือ
แกงไก่ใส่ฟักเหรอ
ไปเก็บคือได้ซ้ำนั่นบ่ลูก
อ้าวขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้เอา